ที่ตัดสินใจในเรื่องงาน หรือถ้าติดต่ออาจารย์ไม่ได้ก็ทักมาถ้าติดต่อเพื่อนไหวไปบ่ได้น้องเชื่อค่ะเป็นคนตัดสินใจ เรื่องคิว หรือต้นอ้อ หรือแม่แอนหรืออาจารย์ แต่ส่วนมากสองสะใภ้ก็จะ เด็กนะเนาะเด็กเขาก็จะอยู่กับคิวสมุดคิว ทักหาต้นอ้ออยากได้ คิว พี ยู ก็ทักหาต้นอ้อนะ เป็นหลักเลยนะ บอกเลยนะว่า คิว พี ยู เพราะต้นอ้อเขาดู คิว พี พี ด้วย จะได้รู้ว่าเขาจะว่างตอนไหนมีใครไปแทน พี พี ไหมอันนี้คือเรื่องจริง ใคร อยากได้ คิว พี ยู ต้องทักหาคุณต้นอ้อ คิวน้องยูก็ทักหาน้องเชอเดี๋ยวเขาประสานกันหรืออาจารย์ อ่า คิว พี ยู ต้องทักหาแม่แอนกับต้นอ้อนะคะ อันนี้แยกให้ แยกสอง part ใครอยากได้ คิว พี ยู ก็คือทักหาฝั่งของแม่แอนกับ ต้นอ้อ เพราะว่าต้นอ้อเขาจะรู้ คิว พี พี ด้วย เพราะเขาดูแลคิวฝั่งนู้นด้วย โอเคนะ เข้าใจตรงกัน ถ้าคิวน้องยูสามารถตัดสินได้จากอาจารย์แล้วก็น้องเชอ นะคะ น้องต้นอ้อก็ได้แม่แอนก็ได้เขาก็ประสานกันอยู่ดี แต่ว่าง่ายสุดก็คือน้องเชอกับอาจารย์ฝั่งทางของน้องยูแต่ถ้าจะเอาคู่ต้องให้ต้นอ้อกับแม่แอนนะคะ ดูคิวให้ เด้อ ใครจะเป็นรีวิวงานจ้างอะไรก็ จ้างมาได้เด้อสัมพัง เขาเดือนหน้าก็จะมีคิวบ่ พี่ๆไปเมืองนอกกลับมาน่าจะจะไม่รู้จะมีคิวไหม แม่อุ้มกับจอเพื่อนจอเจ้าคิวเขาเพื่อน ขอบคุณค่ะคุณแอนขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คิดถึงจังเลยอ่ะมาไหมเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย จะมาไหมเนี่ย สวัสดีนะคะ สวัสดีลิลี่ค่ะ สวัสดีเอารีบๆล้างเด้อมาเร็วจะได้ มาร์คเขาจะไปล้างหน้าค่อย ให้ไปล้างหน้าไม่ใช่ไปนานมากเลยอะ ของค่อยเกินสามสิบนาทีแล้วไง ใครยังไม่มีมาร์คที่ถูกที่ควร มาร์คทองคำอุ้มรักนะคะ อุ้มรักรีเวอร์ไว้รีเวอร์เรเดียนไบรท์เทนิ่งโกมาร์คโอ้ยลิ้นพันกันค่ะ สื่อเพื่อนสื่อภาษาอังกฤษเพื่อน แต่ว่าก็คือ ไปค่ะจะหอมสักสามที โอเค เจอกันชวนดอมมาด้วยเด้อวันนั้นไม่ได้คุยกับดอมเลย โอเคไหม ชวนน้องดอมมาด้วยนะ เห็นว่าเฟซรอกับมาโชว์แน่หนู ครูแนนน่ะ ชวนน้องดอมมาด้วยเด้อ สวัสดีซาร่านะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ นี่ ผู้หญิงที่ใช้มาร์ก จะไม่ต้องเข้าทำหัตถการริ้วรอยบางๆจะจางลง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ชวน ชวนเรามานำชวนเรามานำ แต่งตัวเท่ๆมาเร็ว สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ แต่ว่าตอนเช้าเราจะไปทำบุญให้ลูก ไปทำบุญแทนลูกมันไม่ให้ลูก ก็เตรียมของไว้ทุกอย่างแล้วนะคะเตรียมเรียบร้อยทุกอย่าง แต่ว่าเผอิญลูกชายอ่ะ มันมีคนแทนมือวันที่ยี่สิบเราอยู่จังหวัดตากวันนี้เราได้ เราได้ตั๋วเครื่องบินอ่ะเที่ยงคืน เราก็เลยบอกแฟนแล้วว่าเธอไปทำบุญแทนฉันหน่อยนะว่าซั่น เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แฟนจะทำแทนไม่ได้นะโอเคแม่แม่ทำแทนก็ไม่ได้นะต้องให้แฟนไปทำโอเคเข้าใจตรงกันเนาะแม่แม่เราก็ไป เออไปวิดีโอคอลให้ลูกๆดูกัน แฟนเขา สั่งชุดมาแล้ว เขาจะเป๊ะให้กันอยู่ มามาเร็วๆเร็วๆเขาจะได้ล้างหน้าทำอะไรอยู่ ว้ายไปล้างไปน่ะน่ะ
อ่าครับ
ไม่
อย่าด่าพ่อเลยพ่อตกใจ
มานั่นมาหอดแท้
ว้ายสวัสดีครับ
หยุดหยุดอย่าเฮา
ผมว่าเขากล้องเจ้าคือหน้าหวานน่ะ มันคอยเขากล้องคอยคือหน้าโหด
ซื้อมาอย่างซื้อโทรศัพท์แพงๆซื้อบ่มีประโยชน์
ซื้อยังไง ซื้อยังไงหน้าโหดอะ
อืมถ่ายรูปมากับบางงามมาสั่นนี่นะคะหน้าใหญ่อย่างนี้เราละเลงปื้ดลงไปเลยค่ะเนี่ยเราไม่สามารถเดาได้ว่าเราจะเอาออกมาเท่าไหร่แต่ว่า เราละเลงไปอย่างนี้เลยนี่เห็นว่าหนาเพราะตุ่มใสเลยได้พี่น้อง หนาแล้วใสอีหลีพี่น้องก็เลยเห็นหนาแล้วก็คัก แต่หอมขึ้นอย่างนี่หอมได้เด้อแม่
แม่แม่คือบ่ดมอะเจ้าคือบ่ดม
คอยบอกแม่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 บอกเอ๊ะกูขี้เดียจกูจะไปดมนี่ยัง้
โอ ยอย่าบอกไปทั่วเลย
แม่แม่ น้อง บักลาครับตุ้มกะเป็นตาหอมอยู่เด้อแม่แม่
อย่าบอกไปทั่วเลยอย่าบอก
แม่แม่บอกเอ๊ะ
บ่ดีบ่ดี
นี่นะคะเราเลงได้ขยี้ลงไปค่ะถ้าหน้าดำมากๆแต่ว่าตุ้มหน้าใสจริง นี่ตุ้มพอกให้แบบหนักๆเลย อย่าเล่นอย่าเล่นเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเล่นได้เนี่ย เมียได้เนี่ย แถมเป็นพี่อีกเกิดเมื่อวานจะปีนเกี่ยวยี่ตีเดียว นี่ มองได้ยุ่มเห็นว่าตาเจ้ามองยุ่มยุ่มมองเนี่ยริ้วรอยมันจางลงเลยเนี่ย
ผู้ใดที่มีงูห้อยงูดังแหอยู่ขอบตา
ของข่อยหายไปเลยเด้ ดีขึ้นเด้ ว่าจะไปจิ้มโบว่าได้ไปจิ้มแล้วพี่น้อง
เป็นเอาล่ะ
เอาก็ใส่มากนี่เด้ ริ้วรอยข่อยก็จางลงอยู่อ่านี่เห็นไหม เป็นอย่างก็บ่มาโกนหนวดโกนเข้า
มันยากไว้ของข่อยโกนว่านเนี่ย
มันก็ต้องโกนทุกมือด้วยผู้ชายเขาก็มี
โอ้ข่อยบ่ทันได้อาบน้ำ
เครื่องโกนหนวดมีมีดโกนจะเอานั่นไปโกนแล้วค่อยโกนบางอย่างของข่อยไปแล้ว
หัวกระตื่นเนาะ อ๋อเมียโกนหยัง
โกนคนขา
อย่าโกนออกเลยพ่อว่า พ่อมา
ห้องเฮี้ยงไหลหมาแหงตื่นอยู่
มึงมีซอยพ่อเนี่ย
อย่ามานี่เฮา นะคะนี่ mark ไปอย่างนี้อืม ดำตรงไหน mark ตรงนั้นนะคะ
มั่ว เนี่ยเขาจะเอาไปซาผมท้อเลย
ใช้ภายนอกนะคะอย่าเอาไปใช้ภายในนะ
โตก็ได้
ใช้แต่ภายนอกเอาเพื่อนว่าดำตรงไหน mark ตรง mark mark ได้คือกันคันว่า ขั้นใจลงไป mark อะ ถ้าใจแบบอุ้ยอุ้ยดอกไม้ข่อยพังก่อนมึงไปพิงหยัง พิงเฮ็ดหยังอย่าพิง
เราไปเนี่ย
แล้วแล้วนั่งอยู่หันหลังสิไปล่างนะ
นั่นถือขนตาไปว่าเขามื่นตาไปเลยวะ
ดอกไม้ตกเลยน่ะนะห่วย
อืมบอกมันมวน
มาสวนดอกศูนย์แล้ว
บอกมันมวน
ว่าแล้วด้วยคุณถือเส้นศูนย์
บอกมันมวน
ดอกไปล่างนาดอกศูนย์
อืมข่อยคือมื่นตาไปเลยวะขอตาไปวะ
ว่าวแสดง
อีหลีได้ไหม อืม ว้ายเรื่องนอกบ้านเนี่ย
มันยี่ถือก่อน เห็นอยู่คือปีศาจกล้วยนี่ หนาคือปีศาจกล้วยหรือใส่อะไรเข้าไป
ปราสาท ปีศาจหมีควาย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวยเลยว่าแมนครับ กาแฟช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตุ้มเดี๋ยวคำถามนี่ ให้แม่อุ้มบอกสู่ฟัง สักครู่นะครับพี่นศ พี่นศหรือพี่นัท รอสักครู่นะครับขอบพระคุณครับขอบคุณสำหรับ คำสั่งซื้อนะครับแล้วก็ ที่กำลังเบิ่งอยู่นะครับเอาไปลองเอาไปลองครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับน้องนุช สักครู่เดี๋ยวพ่อตุ้มให้แม่อุ้ม เว้าสู่ฟังครับ สักครู่แม่อุ้มไปล่างนายอยู่ เหมือนกับ มาเป็น ผลงานของมาร์คทองคำ นะครับ อันที่พ่อตุ้มกำลังมาร์กอยู่นะครับ รอดูผลงานนะครับ สักครู่สักครู่
โอ้เพิ่นไปคาบกระดอกท่านแต่บ้านข่อยมาเห็นบ่มันตก
เนี่ยอันนี้
อะไร
ตอบเพื่อนได้หน่อย
เป็นหยัง
กาแฟช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
โอ้ยอย่าเห่าแหละหวนอะไรสัวนี่ไปล้างมาแล้วนะคะเห็นไหม
มาพอดิ
นี่เห็นไหม
เออ
ใครล่ะ แป๊บนึงนะคะ
ฮัลโหลป่ะ เออ
ไม่มีเห่าอย่าหอนนะ
ฮะ เป็นอะไร
นี่ กาแฟช่วยเรื่องอะไรใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะแม่อุ้มจัด location
เดี๋ยว
อ่า กาแฟช่วยในเรื่องทำให้เราจ่อย เอาง่ายๆ คือ แม่อุ้มนี่อ้วน น้ำหนักแปดสิบกว่า แปดสิบจุดสองสอง แต่ว่า เอายังไงก็ไม่ลงเลย ระบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะเตาเผาอ่ะไม่ทำงานเลยตั้งแต่สามสิบห้าอ้วนมิจะ up up ขึ้น up ขึ้นจนเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วอ่ะ อ่า product นี้ออกมาของตัวเองนะทำทำก็ทำมานานแล้วล่ะแต่ว่าก็คือ product ออกมาวันที่สิบเอ็ดมกราคมเริ่มเริ่มกิน ช่วยในเรื่องอะไรบ้างใช่ไหม หนึ่ง ระบบขับถ่ายแต่เราถ่ายดีอยู่แล้วนะแต่มันก็ยังอ้วนอยู่ถ่ายดีมากแต่อ้วนอยู่เพราะอะไรมันไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้มุ่งตรงไปเอาไขมันเอาอะไรออก มันก็ถ่ายแค่ปกติธรรมดากากอาหารเราก็ทำงั้นแหละระบบเราเราอาจจะผลิตกากอาหารได้ไม่เยอะแต่ก็ถ่ายปกติอยู่ แต่อันเนี้ยเขาไปล้างเอาข้างในที่มันแบบ แม่อุ้มกินยาไขมันหมอบอกว่าถ้าไม่อยากตุยเพราะโรคตับแข็ง ให้ เอาไขมันตรงรอบเอวออกซะเพราะเอวสามสิบแปดรอบเอวเกือบสามสิบแปด ห่วงยางอ่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้า แล้วทำยังไงดีกินยาลดไขมันก็ใจสั่นนอนไม่ได้หงุดหงิด กินยาลดไขมันอยู่เกือบเดือนก็เลยมาทำลองดูอ่ะ แบรนด์ไหนฉันก็จิ้มมาแล้วแต่ว่าฉันขอลองดูถ้าไม่เกิดผลสำลิดอะไรก็คือจะวางมือไป แต่มันเหมือนว่าเอ๊ะรอบแรกมันถ่ายแล้วมันมีไขมันถ่ายออกมาด้วยมันคืออะไรทำไมมันออกมาเยอะอย่างนี้แต่เราก็ตอนที่คิดค้นสูตรกันอ่ะก็ต้องการให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ ให้เอามันชำระเอาไขมันออกนะแล้วก็บล็อกสิ่งที่จะเข้ามาใหม่เช่นอ่าพวกแป้งน้ำตาลไขมันอะไรอย่างเงี้ยที่เรากินเข้าไปแล้วก็มาทำกากอาหารให้เยอะขึ้น แล้วเราชอบกินกาแฟคาปูชิโน่ อาราบิกาแฟอาราบิก้ารสคาปูชิโน่ ซึ่งคาปูชิโน่ทุกคนจะกลัวว่า three in one ระดับเนี้ยมันจะต้องมีไขมันไม่เราใช้ธรรมชาติหมดเลยค่ะใช้ไฟเบอร์ครีมใช้กากใยพืชมาทำเป็น อ่ากากอ่าที่อยู่กับใบพืชอะแล้วก็ของผลไม้อะ มาทำเป็นเป็นอ่าครีมเทียมมาทำเป็นผงที่มันฟูๆผงคาปูชิโน่ เพื่อให้เขาไปทำหน้าที่ทำเป็นกากอาหาร ย่อยเป็นกากอาหารให้เรา แล้วก็ระบบเตาเผาเราอะ เราวิ่งให้ตายก็ เหนื่อยปางตายไม่ถึงสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ กินก๋วยเตี๋ยวไปชามหนึ่งก็เข้าไปทดแทนแล้ว นี่ระบบเตาเผาเรามันจะเป็นอย่างนี้ไม่ active ไปวิ่งให้ตายมันก็ไม่กระเตื้องขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าด้วยนะคะแต่ว่าพอ อันเนี้ยนั่งพูดเฉยๆก็จะมีเหงื่อออกนะ จะรู้สึกว่ามันเผาผลาญ แล้วก็สิ่งที่กินเข้าไปใหม่ตกใจที่ทำไมมันถ่ายจังมันถ่ายแน่นอนถ้าคุณกินข้าวก็ไปจานหนึ่งอีกสามสิบนาทีคุณเตรียมตัวเลยนะมันเอาออกแน่เพราะร่างกายคุณมันจะสแกนว่าอายุคุณเท่าเนี้ย คุณต้องการแป้งเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่ที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายมันไม่ต้องการนะไขมันวันหนึ่งไม่ถึงช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลเหมือนกัน เขาก็จะเอาออกเป็นกากอาหารโดยการขับถ่ายแต่กินเข้าไปสัปดาห์แรกคุณถ่ายคุณจะตกใจนะแต่ไม่เหนื่อยนะคะไม่เพลียไม่เหนื่อยดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆ มันจะชำระล้างเข้าไปดูคุณหันไปดูชักโครกคุณก่อนกดนะ
เอาจังซี่
ว่า มันมีไขมันไหมไม่ต้องล้างห้องน้ำทุกวันล้างส้วมทุกวันเพราะอะไรมันมีไขมันเหมือนในท้องเราออกมาเกาะชักโครก
ก็ได้เป็นขวัญเงื่อนนี่คือ
แล้วทีเนี้ยเราต้องทำความสะอาดด้วยการกดน้ำเฉยๆมันไม่ลงไขมันมันมาเกาะมันน่าเกลียดก็เลยต้องได้ล้างห้องน้ำทุกวัน สัปดาห์แรกผ่านไปสัปดาห์ที่สอง การทำงานของเขาคือเขามุ่งตรงไปแล้วใครที่กินเค็มกินเผ็ด โซเดียมเยอะๆหรือดื่มแอล หรือขาสายปาร์ตี้เราอาจจะบวมเพราะสิ่งนี้ เขาจะทำให้เราฉี่บ่อยในสัปดาห์ที่สองมันเงียวเงียวเสร็จปุ๊บจากมือตึงๆ แขนขาตึงๆหลังตีนอุ้มๆยุบลงหมดเลยอ๋อฉันอ้วนเพราะโซเดียมเยอะด้วย พอกินเค็มกินอะไรเยอะเข้าไปกะปิเกียปลาแดก ใช่หมดเลย ร่างกายกำจัดไม่ได้มันก็ไปบวมทำให้เราเหมือนเมื่อรู้อ้วนไขมันอ้วนน้ำตาลหรืออ้วนเอียงหรืออ้วนโซเดียม
มงคลทั้งเครื่อง
พอฉี่สัปดาห์เหมือนฉี่เหมือนไม่เคยโอ้ยอย่าตะโกนได้ไหม ตะโกนแข่งไม่ทัน ปิดประตูก่อน คุยโทรศัพท์ตะโกนแข่งกับคนพูดขายของอยู่ ห่วย หนูถ่ายดีเลยค่ะได้ผอม สั่งแล้วขอบคุณนะคะพี่นุชขอบคุณนะคะสวัสดีแม่ยานะคะ ไม่รู้มันจะตะโกนแข่งดิฉันทำไมฉันพูดมันก็ตะโกนแข่งมันคุยโทรศัพท์กับสั่งงาน ศูนย์ในผัวสิหรอพี่น้อง เรียลลิตี้ไหมคะ ขอโทษ แล้วทำให้ฉันต้องพูดแข่งอะแล้วมันตะโกนตะโกนอะตะโกนทำไมวะ อืม คุยโทรศัพท์อยู่ข้างล่างได้ยินถึงชั้นห้าเลยอะ ห่วย ป้าก็สูในผัวค่ะแต่สูคันบ่แม่นผัวนี่ย่างพัวอะไรเนี่ย อีหลี เอาล้มก่อนพี่น้องกำลังพากเรื่องกาแฟอยู่ศูนย์เสยเลย ขอโทษค่ะไม่ว่าอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ที่จริงเราไม่ควรนะคะแก่ปูนนี้แล้วควรควบคุมแต่พอผัวเป็นอย่างเงี้ย ไม่ไลฟ์สดดิฉันก็ จัดการอย่างนี้แหละค่ะ ขายของฮาดีค่ะโอ้จะว่าฮาแต่ ขายของแบบ เรียลลิตี้เกินอ่ะพี่น้องบางที่ขอโทษนะคะขอโทษกับขอโทษขออภัยจริงๆนุ่ม พูดแล้วก็มาขอโทษจะหล่อนแต่ธรรมดาละพระธิดากระดาโลดเอาจริงเรื่องจริง ค่อยไม่ชอบเลยเวลาเขาพูดแล้วมันตะโกนตะโกนคุยโทรศัพท์ตะโกนตะโกนหาเลยปลายทางเขาหนวกหูจะตายหายแล้วตัวเองตะโกนอยู่นั่นน่ะ นะคะที่มาได้เลยค่ะกาแฟอยู่ตะกร้าที่ ที่สองนะคะ ปักหมุดอยู่คือตะกร้ามาร์คทองคำนะล้างออกแล้วนี่นะผลลัพธ์นะคะเห็นบ่ขาวอมชมพูขึ้นเลย ผิวไม่ใช่ผิวขาวอมชมพูนะผิวไม่เป็นคนโทนสองสีปนเหลือง ผิวคนอีสานเนาะคนบ่ได้ขาวแล้วก็บ่ได้ดำออกโทนเหลือง เห็นไหม จิ้มมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอโทษนะคะ ที่แบบสูนให้ผัวกระทันหันตะโกนใส่โทรศัพท์ เรายิ่งพูด มันก็ยิ่งตะโกน พัดบ่เคยคืนว่าจะมีมือนี่มือที่แบบอยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วรู้สึกรำคาญกันทุกเรื่องเป็นไหมแม่อุ้มกับพ่อตุ้มแยกกันนอนเลยนะเอานี่แล้วเรื่องจริง สวยขึ้นทำไมผัวไม่ไป skinship จ้ะหล่อน ฉันไม่มา skinship ฉันเกลียดฉันไม่ไม่อยากมีอยู่ใกล้ผู้ชายไม่อยากให้ผู้ชายอยู่ใกล้อะไรเงี้ย เป็นไหมคะเป็นเหมือนกันไหม บางคนก็รักกันมากเพิ่มมากขึ้นแต่ดิฉันรำคาญผู้ชายอะจริง คุณค่ะ